ยายก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
ไฟฟ้านะมัน
ไฟช็อต
ไฟฟ้าลงจรน่ะ มัน
ช็อตนะครับ
มันสายไฟมันเก่าเพิ่นเปลี่ยนใหม่แล้วไม่มีเงินเปลี่ยนสายเก่ามันช็อตนั่นแหละ
อืม อ๋อ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย ได้รับความช่วยเหลือจากใครบ้างนะครับ
อะไรอะ
อนุเคราะห์จากผู้ใหญ่บ้านกำนันจากหมู่ชาวบ้านใกล้เคียงหมู่นี้ก่อนอันดับแรกนะ
ครับ
จากขั้นมากับนายอำเภอเป็นลูกเขาเพิ่นก็มาผู้ว่าเพิ่นก็มาเอ่ออบตทุกหน่วยงานเดี๋ยวนี้ทยอยมาเรื่อยๆไงแต่ว่านี้มาแถวปอติ๊กตึงก็หมู่ปลัดอำเภอว่ายังก็มาปะวาน่ะเป็นปลัดอำเภอเพิ่นก็มาช่วยจัดการเรื่องขอไปทุกหน่วยงานทหารของปอติ๊กตึงของอย่างหมู่เนี้ย
อืม ครับ
อ่าแล้วก็อบตทุกตำบลก็จะทยอยมาเรื่อยๆเพราะกำนันเป็นประประกาศไปฉะนั้นทางอบตน่ะ
ก็คือมีได้รับความช่วยเหลือมาบ้างแล้วใช่ไหมครับอ๋อครับก็
ครับ ครับครับ
ครับ แล้วก็
ก็เดี๋ยวนี้ก็คณะนี้ก็ได้รับอนุเคราะห์จากหน่วยงานหมู่ทหารอ่าเพิ่นละมารู้อนุเคราะห์เอารถเอาอย่างมาช่วยเหลือจะเทบ้านเทสองนี่ก็ขอภูมิอกภูมิใจดีใจเลยนะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ มันเอาอย่างมาให้แม่ก็ไว้จะเนี่ยมันยังอีอู้อ่ะ
ครับ
ไว้เนี่ย
ขอขอบคุณหน่วยงานที่มาสนับสนุนฝ่ายทหารมาช่วยเหลือ
ขอขอบคุณหน่วยงานมามาสนับสนุน อืมสาธุ
เออก็ขอให้
ได้เจ็บได้เป็นอะไรอย่างร่ำให้รวยไปกว่าเก่ากว่าหลัง
เอ่อเดินไปที่ไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
ครับ
มันเป็นอะไรอย่างนะ
สิ่งทุกประการ
สาธุ
หลังจากหมู่ถุงยังชีพ
ครับ
ครับครับครับ
ต่าง ๆที่ได้รับนะครับ
คุณหลายๆครับ
ค่ะ
ครับ ครับแล้วก็
อยู่ดีมีสุขยังได้เป็นอะไรอย่าง
ให้อยากจะกล่าวขอบคุณหยังพระมหากรุณาธิคุณ
กล่าวขอบคุณเพิ่นนะ
จากในหลวงรัชกาลที่สิบก่อครับที่
ดีอกดีใจอย่างก็ว่า
โอ
พระราชทานมาให้
้ ขอบคุณหลายๆดีอกดีใจพี่น้องชาวบ้านมาช่วยเปิ้นมากันเถาทหารก็มาตำรวจก็มาอีแม่ก็ดีอกดีใจปันพรเปิ้นไปแล้ว
ครับ
ครับ
ครับนี่ก็คือพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ที่มีต่อปวงชนชาวไทย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ